เชื่อหรือไม่ ชั่วเวลาที่กลิ่นหอมของดอกทุเรียนโชยชาย ความตายก็มาเยือน พบกับนิยายสั้นเรื่องแรกของนวนิยายชุดเป๋มือปราบ เรื่องราวของเด็กชายผู้พลาดหวังจากการเป็นมือปราบในโลกมนุษย์ มาเป็นมือปราบในโลกวิญญาณ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกกดขี่ด้วยระบบเดิมๆในโลกวิญญาณ เพื่อสร้างโลกใหม่ที่ดีขึ้นสำหรับชีวิตหลังความตาย เมื่อกลิ่นหอมของดอกทุเรียนโชยมา นั่นคือเวลาของการล้างแค้นของวิญญาณสตรีที่ต้องตายพร้อมกับความเจ็บแค้นต่อบุรุษ จนเป็นนางพรายสิงสู่อยู่ในต้นทุเรียน คอยล่าชีวิตผู้ชายเมื่อดอกทุเรียนบาน ไม่มีบุรุษใดปราบเธอได้ เธอมาจากไหน และเธอจะพ้นไปจากสถานที่นี้ได้อย่างไร เป๋มือปราบจะเป็นผู้ให้คำตอบในทุเรียนพราย ตอนที่1 เกริ่นนำ หลังปีใหม่มาไม่นาน ต้นทุเรียนในสวนเริ่มผลิดอกตูมให้เจ้าของได้ชื่นใจ แทบจะชวนให้หลับตาเห็นเงินทองที่จะมาถึงมือในหน้าเก็บเกี่ยว จากดอกตูมสีทอง ดอกทุเรียนค่อยๆแย้มบานไปตามกาลเวลา เผยกลีบดอกสีขาวออกมาให้ได้เห็น พร้อมกับกลิ่นดอกที่โชยชายมาตามลม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรสชาติของทุเรียน กลิ่นดอกยามแย้มบาน ล้วนหอมหวนชวนชื่นในหัวใจนัก แต่สำหรับผู้ที่ทานทนต่อกลิ่นทุเรียนมิได้ กลิ่นดอกทุเรียนยามบานก็สุดที่จะทนได้เช่นกัน แค่ได้กลิ่นก็ผงะ แทบจะถอยหนีไม่ทันทีเดียว ท่ามกลางมนต์ขลังของดอกทุเรียนที่จะมาถึงปีละหน ต้นทุเรียนปลายสวนติดลำมาก ที่มีน้ำไหลเฉพาะหน้าฝนเท่านั้น หน้าแล้งที่เป็นช่วงทุเรียนออกดอกเช่นนี้ ลำมาบก็จะแห้งผาก กลายเป็นเส้นทางให้คนเดินเลาะลัดไปได้ ต้นทุเรียนต้นนี้ต้นใหญ่ อายุยืนนัก จนแทบจะไม่มีใครจำอายุได้เสียแล้ว ที่สวนนี้เปลี่ยนเจ้าของไปแล้วถึง3มือ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็ยังอยู่ บางคนก็ว่า30 ปี บางคนก็ว่านานกว่านั้น ตั้งแต่สมัยเขมรยังรบกันอยู่นู่น เพราะเป็นทุเรียนต้นใหญ่ที่ขึ้นอยู่ปลายแดน เจ้าของที่เลยไม่อยากจะโค่นทิ้ง ปล่อยไว้เป็นที่หมายเขตแดน ที่เห็นได้ง่ายกว่าหลักเขตที่มาปากตอนออกโฉนด แต่บางคนก็ว่ามันมีเหตุผลที่ลึกล้ำ สยองขวัญกว่านั้น ที่ทำให้ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เวลาทั้งปี ต้นทุเรียนต้นนี้ก็คือต้นทุเรียนธรรมดาธรรมดา ถึงเวลาก็ออกดอกติดผล และเพราะเป็นทุเรียนต้นสูงใหญ่ เจ้าของดูแลไม่ถึง บางปีผลก็ถูกหนอนเจาะเสียหายหมด แทบไม่ได้กิน บางปีออกดอกแล้วก็ร่วงหมด ไม่ติดผลเลย บางปีติดผลแล้วก็ร่วงหล่นหมด ยามโดนลมแรง บางปีกลับติดผลสะพรั่งดี ให้คนปลูกได้ลิ้มรสเนื้อทุเรียนที่ว่ากลิ่นแรง แต่ก็หอมอร่อยนัก ให้นักเลงทุเรียนได้ชิม แล้วก็ถกเถียงกันว่าทุเรียนต้นนี้เป็นพันธุ์อะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆก็คือ ไม่มีใครกล้าปีนต้นทุเรียนต้นนี้ ไม่ว่าจะปีนขึ้นไปเพื่อโยงกิ่งด้วยเชือก มีให้ไขว้ไปตามแรงลม หรือปีนขึ้นไปเพื่อตัดผลลงมาขาย ไม่มีใครอธิบายเหตุผลที่แน่ชัด นอกจากอึกๆอักๆ โทษว่ากิ่งเปราะบ้าง กิ่งผุบ้าง ต้นลื่นบ้าง ไม่มีใครกล้าบอกตรงๆว่าเพราะกลัว กลัวอะไรหรือ ที่น่ากลัวก็เพราะ ทุเรียนต้นนี้ที่อยู่รอดมาแต่ละปี ให้ได้ลิ้มชิมรส ต้องแลกด้วยชีวิตคน ปีไหนไม่ได้ชีวิตสังเวย ปีนั้นไม่ติดผล ถ้าปีไหนติดผลเยอะ ให้ได้กินเยอะ ปีนั้นชีวิตสังเวยย่อมมากกว่าหนึ่ง และต้องเป็นชีวิตผู้ชายมาสังเวยในยามออกดอกเท่านั้น จนใครๆเรียกทุเรียนต้นนี้ว่า ทุเรียนพราย อดีต พ.ศ. 2517 ใกล้จะขึ้นปีใหม่อีกแล้ว กลิ่นดอกทุเรียนบนที่ดอน หอมโชยชายมาแต่ไกล หากแต่ทุเรียนในที่ลุ่มปีนี้ต้องปลูกใหม่ทั้งหมด ปีนี้เกิดน้ำท่วมใหญ่ ระดับน้ำสูงจนท่วมสะพานไม้ข้ามคลองที่สร้างมานานเป็น10 ปี และไม่เคยถูกท่วมจนมิดหมด จนกระทั่งชาวบ้านต้องเอามีดบากต้นไม้ใหญ่ริมคลอง ไว้เป็นที่หมายระดับน้ำ เผื่อไว้สำหรับการสร้างสะพานใหม่ในวันข้างหน้า ลมพายุแรงพัดกระหน่ำ จนต้นทุเรียนถอนโคนล้มตะแคงไปครึ่งสวน บ้านก็ถูกลมพัดหลังคาปลิวไปครึ่งหลัง จนตัวเขาเองแทบจะเป็นลม โชคดีที่ต้นทุเรียนที่ล้มตะแคงเหล่านั้นไม่ตาย แตกกิ่ง แตกยอดออกมาใหม่ มีแต่ต้นทุเรียนตามแนวลำมาบนี้เท่านั้นแหละ ที่ถูกน้ำท่วมตายหมด ต้องหาพันธุ์มาปลูกใหม่ตลอดแนว ฮึ่ม ดวงตะวันโพล้เพล้ย่ำเย็น เก่งยังคงเดินทอดน่องผิวปาก ตามที่ทางในสวนของตนอย่างอารมณ์ดี คำบอกเล่าของรุ่นพ่อเขา ที่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ครั้งถางป่า จับจองกันเอง เกี่ยวกับเรื่องผีสางนางไม้ เสือสมิง งูเจ้า กลายเป็นอดีตไปหมดแล้วสำหรับเขา ตอนนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็มีแต่สวนผลไม้ ทั้งเงาะ ทุเรียน ลังสาด ลองกอง มังคุด เว้นแต่ตรงที่กันดารน้ำจริงๆ จึงจะเป็นสวนยางพารา เมื่อไม่มีความกลัวเสียแล้ว จะมืดค่ำแค่ไหน ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเร่งรีบ ยิ่งวันที่จะมีโอกาส จะสำเร็จสมประสงค์อย่างนี้ด้วยแล้ว นึกพลาง เก่งเอามือคลำอกเสื้ออย่างภาคภูมิใจ ขวดน้ำมันพรายขวดหนึ่ง นอนนิ่งอยู่ในนั้น พร้อมกับนึกถึงหน้าสำรวย ลูกสาวเจ้าของสวนที่อยู่ติดๆกันนี่แหละ ที่เขาหมายปองมานานแล้ว แต่เจ้าหล่อนไม่เล่นด้วย ซ้ำร้าย เจ้าหล่อนยังมีพี่ชายวัยไล่ๆกับเขาอีก3 คน ที่ห่วงน้องสาวเหมือนหมาห่วงก้าง ห่วงทำไมกัน คนอย่างเขามันน่ารังเกียจตรงไหน เชอะ ในเมื่อเข้าตามตรอก ออกตามประตูดีๆไม่ชอบ ก็อย่าคิดว่าจะมาหมิ่นเชิงชายกันได้ พรุ่งนี้ละ เขาจะไปดักรอสำรวยตอนเธอลงสวน จะได้ดีดน้ำมันพรายใส่ นึกแล้วก็สะใจนัก ไอ้พี่ชายตัวดีทั้ง3 คน จะทำหน้าอย่างไร หากข้าวสารกลายเป็นข้าวสุก น้องสาวของพวกมันหอบผ้าหอบผ่อนตามมา เป็นเมียเขาง่ายๆแบบนั้น ยิ่งนึกถึงที่มาของน้ำมันพรายขวดนี้ เขาก็ยิ่งมั่นใจ คนทำน้ำมันพรายเป็นหมอผีเขมร ที่อพยพข้ามแดนมาหลบอยู่กับญาติพี่น้องฝั่งไทย เขารับประกันหนักหนาว่าน้ำมันพรายขวดนี้ เขาจัดการลนมากับมือ แม้จะไม่ได้จากผีตายทั้งกลม แต่ได้จากศพผู้หญิงที่ตายด้วยความคับแค้นอย่างสุดๆ วิญญาณเฮี้ยนแน่ๆ ฝั่งเขมรตอนนี้กำลังไล่ล่าฆ่ากันตายเป็นเบือ ระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายคอมมิวนิสต์ เรื่องหาศพคนตายคงหาได้จริงตามที่พูด เขาหมดเงินไปไม่น้อยสำหรับน้ำมันพรายขวดนี้ มากพอที่หมอผีคนนั้นจะหลบซ่อนในเมืองไทยอย่างสบาย จนกว่าสงครามจะสงบ และถ้ามันได้ผลจริงอย่างที่แกโม้ล่ะก็ จะให้กลับไปสมนาคุณแกอีกก็ยังไหว ไปไหนมาวะไอ้เก่ง เสียงห้าวๆที่ดังขึ้นใกล้ๆ ทำเอาเก่งสะดุ้งตื่นจากภวังค์ฝัน คนที่มายืนดักเขาตรงหน้า ก็คือพี่ชายทั้งสามคนของสำรวย สีหน้าแววตาของทั้งสามคนจ้องมองเขาอย่างไม่ไว้วางใจ จนเก่งอดที่จะหนาวหนาวร้อนๆไม่ได้ จะไปไหน ก็นี่มันที่กู กูจะออกเดินดูต้นไม้ในที่กู แล้วมันจะหนักกระบาลใครวะไอริน เดินดูต้นไม้ของมึงน่ะ ไม่หนักกระบาลกูหรอก แต่ที่กูได้ข่าวมาแบบไม่ค่อยดีนักนั่นแหละหนัก ข่าวอะไรของมึง เมื่อเช้า มึงไปหาหมอผีเขมร มึงคิดจะทำอะไร คิดจะทำเสน่ห์น้องกูหรือ เปล่า ข้าไม่ได้ไปหาหมอผี ข้าไปหาซื้อมังคุดมาปลูกใหม่ต่างหากเล่า ไม่เนียนเลยนะมึง ใครเขาจะปลูกมังคุดหน้าแล้งกันวะ แล้วในกระเป๋าเสื้อมึงน่ะอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้น เก่งเหงื่อแตกพลั่ก ปิดพิรุธไม่มิด ยกมือข้างหนึ่งกุมกระเป๋าเสื้อไว้ทันที มันโกหกแน่พี่ริน มันต้องไปหาน้ำมันพราย มาดีดใส่นางรวยแน่ๆ ขวดอยู่ในเสื้อมัน ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไอ้เลิกมึงจะหาเรื่องกู ไม่มีใครเชื่อถือคำพูดของเก่ง ชายสามพี่น้องเข้ารุมชกต่อยกับเก่งทันที แม้จะสู้อย่างหมาจนตรอก แต่3-1ก็ยากจะต้านทาน สุดท้ายเก่งถูกชกล้มลง ในจังหวะที่เขาจะยันกายลุก เลิกรีบเข้ามาชกซ้ำ และล้วงมือลงในกระเป๋าเสื้อของเก่งทันที ขวดน้ำมันพรายขวดนั้นติดมือขึ้นมา นี่ไงพี่รินพี่รัน ไอ้เก่งมันไปเอาน้ำมันพรายมาจริงๆด้วย ไอ้สัตว์อย่ามาแย่งของกู เก่งคำรามลั่น รีบกระชากขวดน้ำมันพรายคืนมาด้วยความเสียดาย แต่ฤกษ์ไม่ยอมให้คืนง่ายๆ รินกับรันเข้ามาช่วยน้องชายแย่ง พร้อมกับร้องตะโกนให้ระวังอย่าให้ขวดตกแตก แต่ช้าไปเสียแล้ว ขวดน้ำมันพรายกระเด็นออกจากมือคนทั้งสอง กระแทกเข้ากับต้นทุเรียนต้นหนึ่ง ที่เพิ่งปลูกใหม่อยู่ในบริเวณนั้น จุกที่ปิดขวดน้ำมันพรายหลุดออก น้ำมันพรายนั้น ราดลงบนต้นทุเรียนนั้นเต็มที่ ส่วนหนึ่งกระเด็นออกมาโดนตัวทั้งฤกษ์และเก่งเข้าด้วย ไอ้ฤกษ์ระวัง อย่าให้น้ำมันนั่นโดนตัว เสียงพี่ชายทั้งสองคนร้องลั่น แต่ช้าไปเสียแล้ว ฤกษ์ที่โดนน้ำมันพรายกระเซ็นใส่ จู่ๆก็กรีดร้องลั่นเป็นเสียงผู้หญิง ล้มหงายหลัง เก่งเองที่ล้มนอนอยู่ ก็รู้สึกร้อนวาบไปทั้งกาย เหมือนโดนไฟเผา เริ่มจากจุดที่น้ำมันพรายแตะตัว ร้อนจนทนอยู่ไม่ได้ เขากรีดร้องก้องสวนไม่ต่างจากฤกษ์ วิ่งผลุนผลัน หายไปจากที่นั่นทันที ปัจจุบัน กลิ่นดอกทุเรียน หอมหวนมากับลมอีกแล้ว โดยเฉพาะทุเรียนพรายที่ว่ากันว่ากลิ่นดอกแรงกว่าต้นอื่น ซ้ำยังกลิ่นแรงเป็นพิเศษตอนกลางคืน ชนิดที่ว่ายิ่งดึกก็ยิ่งหอม ยิ่งหอมเท่าใด ความตายก็ใกล้มาเยือนเท่านั้น แต่วันนี้เดช คนงานที่มาอยู่ประจำสวนทุเรียนใกล้ๆนี้ มาได้ 2-3 ปีแล้ว ก็กล้าที่จะเดินเลาะลัดผ่านแนวลำมาก เพื่อตัดตรงกลับไปยังขนำในสวนเถ้าแก่ที่พักอยู่ ถ้าตัดความกลัวทุเรียนพรายต้นนั้นออกไปแล้ว ทางนี้ใกล้กว่าที่จะเดินตามแนวซอยลูกรัง ไปจนเกือบถึงแนวถนนลาดยาง แล้วค่อยเดินตัดตามแนวทางเดินเข้าสวนอีกทางมากนัก ยิ่งยามที่กรุ่มๆด้วยฤทธิ์เหล้า ที่เพิ่งไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อนคนงานด้วยกันมา ผสมกับฤทธิ์ลมหนาวที่พัดกระหน่ำแรงยามค่ำคืนมาแต่เมื่อคืนวานแล้ว ความอยากจะเดินให้ถึงขนำ และซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่น มีมากกว่าความกลัวเป็นไหนๆ ก็จะกลัวไปใหญ่เล่า ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ ไม่เคยเห็นทุเรียนต้นนี้ติดผลเลย และก็ไม่เคยเห็นมีใครมาตายที่นี่ อย่างที่เขาเล่าลือ ก็แค่เรื่องผีสนุกสนุกอีกเรื่อง ที่เอาไว้เล่าในวงเล่า ไม่ต่างจากเรื่องผีแม่ม่าย ที่มารับชายหนุ่มไปอยู่ด้วยจนไหลตาย ที่เขาเคยฟังมาตั้งแต่เด็กๆนั่นละมัง ยิ่งก้าวเท้าลึกเข้าไปเรื่อยๆ กลิ่นดอกทุเรียนยิ่งหอมแรง มันหอมชวนให้หลงไหลใฝ่ฝัน กระตุ้นให้แรงสิเนหาตามธรรมชาติของเพศคุโชน ประหลาดแท้ ทำไมร่างกายถึงตอบสนองต่อกลิ่นดอกทุเรียน ไม่ต่างกับได้กลิ่นน้ำหอม จากเรือนกายสตรีสาวผู้นั้น มาเปลื้องผ้าให้ดูต่อหน้าเยี่ยงนี้ เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า เท้าได้ทรยศเสียแล้ว มิได้เดินย่ำเพื่อตัดทางกลับไปขนำ แต่เปลี่ยนทิศมุ่งไปสู่ทุเรียนพรายต้นนั้นแทน จนเมื่อเห็นทุเรียนต้นนั้นอยู่ในสายตา เดชถึงกับจ้องตะลึงกับภาพที่เห็นเบื้องหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ใต้ต้นทุเรียนต้นนั้น สตรีคนหนึ่ง ด้วยเรือนกายที่งามผุดผาด ต้องตาอย่างที่เขาเคยปรารถนา เรือนกายขาวผ่องสะท้อนแสงจันทร์ หรือไม่ก็เหมือนเรือนร่างนั้น เปล่งแสงสว่างนวลออกมาได้เอง ร่างนั้นเบือนหน้ามาหา แย้มยิ้มให้อย่างทอดไมตรี ยิ่งยิ้ม กลิ่นหอมก็ยิ่งแรง ราวกับว่ากลิ่นหอมทั้งหมดที่เขาได้กลิ่นในคืนนี้ มาจากเรือนร่างของนางเพียงอย่างเดียว เสื้อผ้าที่นางใส่อยู่นั้นหรือ มีน้อยชิ้นนัก และแต่ละชิ้นก็บาง จนแทบจะมองลอดเข้าไป เห็นทุกส่วนสัตว์ได้หมด เรื่องเล่าเกี่ยวกับทุเรียนพรายใดๆ ที่เคยได้ยินมาตลอด ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ คล้ายถูกลบเลือนออกไปจากความทรงจำจนหมด เดชลืมสิ้นทุกๆอย่าง ก้าวเดินตรงไปหานางใต้ต้นทุเรียนนั้นอย่างหลงไหล ปากพึมพำแทบไม่เป็นภาษา คนสวย คนสวยมารอใครหรือจ๊ะ จะรอใครล่ะ น้ำเสียงนั้นกระเง้ากระงอด ไม่ต่างสาวคนรักใส่จริตให้ชู้ ผู้ทำให้ตนรอคอยอยู่นาน ฉันก็รอพี่นั่นแหละ รอให้พี่แวะมาหา เราจะได้หาความสุขด้วยกัน ก่อนที่ฉันจะโรยราไปอีกปี พี่ขอโทษ เดชพึมพำ เสียงแทบไม่หลุดจากลำคอ ยามนี้ ต่อให้ใครเอาปืนมาจ่อหัวสั่งให้หยุด หรือเอาช้างสัก10 เชือกมาลาก ก็คงไม่สำเร็จเป็นแน่ เดชลืมสิ้น ซึ่งการควบคุมตนเองโผเข้าหาสาวน้อย สูดดมกลิ่นหอมหวานจากเรือนกาย ซึ่งไม่ต่างไปจากกลิ่นดอกทุเรียน ที่แย้มบานในยามนี้เลย ใจเย็นสิพี่จ๋า จะรีบร้อนไปใหญ่ คืนนี้เรามีเวลานาน นานเท่าชีวิตที่เหลืออยู่ของพี่เชียวนะ ที่เราจะได้เสพสุขกัน เสียงอ่อนหวานของสตรีลึกลับ กระซิบที่ริมหูของเดช หากแต่แววตาที่เดชไม่ได้สนใจคู่นั้น กลับเรืองจ้า พร้อมกับแฝงความโหดเหี้ยม ไม่ต่างจากแววตาของงูพิษ ยามหมายพิฆาตเหยื่อ อย่าห้ามพี่เลยคนดี พี่จะขาดใจตายอยู่แล้ว เสียงของเดชสั่นพร่า ไม่อาจห้ามความปรารถนาของตนได้ ลืมสิ้นถึงเรื่องของทุเรียนพราย ที่ต้องสังเวยด้วยชีวิตของบุรุษทุกปี เสียงลมพัดจนกิ่งไม้ไหวโครกคราก จากลมพัดเอื่อยอ่อนกลายเป็นแรงขึ้นแรงขึ้น จนแทบจะถอนรากถอนโคน เสียงสุนัขเห่าหอนเยือกเย็นจับขั้วหัวใจ รับสลับกันเป็นทอดๆมิได้หยุด แต่สิ่งเหล่านี้มิอาจหยุดอำนาจของตัณหาของบุรุษสตรีใต้ต้นทุเรียนนั้นได้ หรือที่จริงคือหนึ่งบุรุษกับหนึ่งพราย ผู้มาเลือกของสังเวย ปีนี้ทุเรียนพรายที่ว่ากันว่ารสดียิ่งกว่าทุเรียนใด คงจะได้ติดผลให้ได้ชิมกันอีกครั้ง หลังจากที่เว้นมาหลายปี พร้อมกับหนึ่งชีวิตที่จะหลุดลอยไป ก่อนแสงตะวันวันใหม่จะมาเยือน
โปรดติดตาม ทุเรียนพราย ในรูปแบบอีบุ๊กที่ mebmarket.com และในรูปของนวนิยายออนไลน์ที่ Readawrite fictionlog และ dekdee